สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ไม่ใช่หลุมกอล์ฟแต่ว่าเป็นหลุมมหาปลัยนะครับ นั่นก็คือ Black Hole นั่นเองนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินพวก Black Hole มาแล้วนะครับ มันสามารถดูดพวกตึกพวกบ้านสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราจะมาดูดอาวุธกัน เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มเล่นดีกว่าข้างหน้าเป็นกระสุนใช่ไหมดูดกระสุนให้หมด ดีมาเลยลง Black Hole ซะฟึบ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 เอาให้หมดเลยนะครับ ชึบเรียบร้อยแล้ว โอ้ boss fight มีบอสด้วยเหรอ เราจะเอากระสุนที่ดูดมาเนี่ย ยิงมันเลยเจ้า
แปลกแงฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะต่อตอปิโด
มีให้อัปเกรดนะครับกดอัปเกรดไปนะครับ แล้วก็ไซส์อันนี้น่าจะหลุมดำขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ power ลุยกันดีกว่า อ๋อมีเวลาจำกัดใช่ไหมได้เลย นี่เลยฟืบฟืบลูกซองนี่แหละ น่าจะแรงชึบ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 มีเวลา9วิ8วิโอ้โห มีเวลาจำกัดด้วยทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอเร่งเวลาหน่อยชึบเก็บกระสุนก่อน boss fight โจมตี เก็บได้แค่นี้เองฮึบฮึบฮึบอ๋อต้องกดรัวเอา shotgun ไว้ก่อนดิอืดอืดหมดแล้วกระสุนไม่โอ้โหเรียบร้อยเลยเรา
แกไม่สามารถลงฉันได้หรอกเพราะระดับฉันมันเหนือกว่าแกตั้งเยอะไปฝึกว่าไม่ไป
ว่าอย่างนี้เราต้องรีบเก็บกระสุนใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันการต่อสู้ขอเวลาเพิ่มได้ไหมมีเงินอยู่โอเคขยายไซส์ปึ๊บเวลาได้อีกลุย25วิเท่านั้นฟึบฟึบฟึบอ่ะเอากระสุนเล็กไปก่อนฟึบเก็บให้หมดไม่รู้ทันไหมของขวัญก็มา เดี๋ยว เรากลายเป็นหลุมโจ๊กเกอร์ไปแล้วโอ้โหฉันโจ๊กเกอร์เองมาเลยลุยได้เสมอปึ๊บ7วิ6วิเก็บได้หมดไหมปึ๊บปึ๊บขอหมด2วิปึ๊บ shotgun เอาไปโอ้โหได้เท่านี้มาดูกันว่าตานี้ชนะ boss fight ได้ไหมปึ๊บไปเลยรัว มา shotgun shotgun เอาไปโอ้โหชนะได้นะครับแล้วก็ลงหลุมไป ครั้งนี้เราอัปเกรดอะไรดี power ไหม power บ้างดีกว่าแล้วก็ไซส์ปึ๊บอ๋อเราอัปเกรดไปแล้วแล้วก็เลเวลเราหายเอาเวลาเยอะดีกว่าเราจะได้เก็บกระสุนได้เยอะนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงกลางก่อนเลยนี่แถวยาวปึ๊บอุ้ย ดาวกระจายเก็บไม่ได้เก็บตรงนี้ไปก่อนขอขยายอาณาจักรฟึบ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 มาโอ้โหสิงโตก็มานะครับนี่ดาวกระจายมาเลยได้ดาวกระจายแล้ว ไม่รู้ว่าศัตรูที่เราจะเจอนี่คืออะไรนะครับมาฉันคือสิงโตฮ่อฮ่อเจ้าป่า boss fight โอ้ตัวอะไรเนี่ยหุ่นยนต์ตัวเขียวอ๋อลูกระเบิดหุ่นยนต์เอากระสุนไปกินก่อนนี่แล้วก็ลูกซองตามด้วยดาวกระจายทันไหมไม่ทันไม่ตูมระเบิดไปซะไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องอยู่ระดับโปรเอาไม่สิแฮกเกอร์ดีกว่า <laughs> โอ้โหมีโจ๊กเกอร์นะครับบวก 5% power บวก1 speed ก็มีเอาโจ๊กเกอร์ไปก่อนละกันไปเลยดิ ใช้แม่เหล็กดึงดูดเข้ามาฟืบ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 โอ้โหดูชึบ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  ดูซิว่าจะได้ไหมพวกเราฮึบครั้งนี้ เอาละครั้งนี้ต้องชนะให้ได้ ฮึบชึบชึบชึบดาวกระจายมาให้หมดนี่ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างตรงนี้อุ้ยจะหมดแมปแล้วปึ๊บเหลือเวลา3 วิ เก็บดาวกระจายมาเลยฟืบยิง ช็อตกันฟืบดาวกระจายถือติด critical สิดาวกระจายรัวๆเรียบร้อยโอ้โห
จะบอกอะไรให้นะตอนนี้แกแค่บังเอิญโชคดีเท่านั้นแหละที่สามารถล้มข้าได้เฮ้อ
อ่ะมาดูตรง shop ดีกว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างอันนี้เราซื้อไปเรียบร้อยแล้ว Power Hacker เหรอบวก 5% นะครับ Power อ่ะ Power ฟืบโอ้โหด่านนี้ทองเพียบเลยฟืบขนทองกลับบ้านดีกว่ารวยเละเลยเจ้าต่อตะปิโดได้เลยซื้อเจิบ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 นี่ฉันจะเอาไปซื้อของฉันซื้อคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดฟืบฟืบฟืบโอ้มีสมบัติด้วยโอ้อยากได้สมบัติจังนี่โอ้ยังเคี้ยวไม่ได้นะครับเอานี้ไปก่อนแล้วกันฟึบเก็บทองก่อนฟึบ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 เก็บให้หมดเก็บให้หมด ไซส์ไปปึ๊บแล้วก็เวลาเพิ่มพออยู่ปึ๊บปึ๊บอย่างละหนึ่งไปเลยชึบชึบไปเลยตรงกลางยาวๆฟึบแล้วก็ลงมาเก็บฐานเก็บฐานนี่ฟึบดาวกระจายอุ้ยมีระเบิดโอ้เก็บเคี้ยวก่อนเคี้ยวโอ้โหแบทแมนเคี้ยวระเบิดนะครับนี่ชึบเจิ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 บดาวกระจายแบตเอามาขอระเบิดก่อนแล้วกันฟึบฟึบฟึบไม่ใช่ระเบิดตัวเองนะกินจนระเบิดตัวเองไปเลยวิ2 วิ2 วิ boss fight ชนะไหมโอ้เจอเจ้าตัวระเบิดนี่แน่ยิงไปเลยฟึบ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 กระสุนกระสุนนี่หืดเอาแบตเตอรี่ไปดาวกระจายนี่ระเบิดโตโตโตตูมเอาคืนไป มาเมื่อกี้สู้ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มไซส์แล้วกันขอเวลาบวกเพิ่มไปเลยลุยปึ๊บปึ๊บเก็บยาวๆเก็บปึ๊บกล่องของขวัญปึ๊บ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 เก็บทานเก็บทานชืบดีมาเอาให้หมด เจอเคี้ยวเคี้ยว อร่อยจริงๆฝั่งนี้ฝั่งนี้มีเวลาเหลือมีเวลาเหลืออยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค complete แล้ว ดูซิว่าจะชนะมันไหมตานี้มาเลย boss fight เตรียมพร้อมเจ้าระเบิดไอ้รัว โอ้นี่มัน clicker ชัดๆ clicker มันมาแล้วเอาระเบิดไปปึ๊บปึ๊บเอาระเบิดไปก่อนตูมเรียบร้อยเขาเหมือบเลย
หน่อยนี่ฉันติดระเบิดเต็มตัวไม่สามารถต้านทานแกได้งั้นเลยจะต่อตอร์ปิโด
ขอเปลี่ยน skin บ้างดีกว่าเอาเป็น The Hulk แล้วกันเตรียมเขาเบือบแล้วไปเลย The Hulk จูบจูบอันเล็กก่อนปึ๊บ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 แล้วก็ทาน ดินสอสีก็เอาไปนะครับปึ๊บปึ๊บได้ยังอันนี้ยังไม่ได้ดาวกระจายนะครับดาวกระจายปึ๊บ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 น่าจะได้แล้วมั้ง ปึ๊บมาเลยลงมาให้หมดปึ๊บกล่องของขวัญ ฮึบเวลา1 วิโอ้โหไม่เป็นไรเรากลายเป็นซอมบี้แล้วเฟิร์สคืนชีพโอ้โหมีระเบิดอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โหระเบิดกันลูกใหญ่ ดียักษ์ตัวเขียวเอาไปเลยกระสุนอันนี้จืบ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 เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ไปก่อนนี่ลูกเล็กตามไปทีหลังฮึดฮึดทันไหมทันไหมไม่ทันแย่แล้วโอ้โหโดนเตะ
เป็นไงล่ะเจอพลังขาของข้าถึงกับหลับสนิทสิทธิ์หางลงกันเลยทีเดียวฮ่า
โอ้โหรวดเร็วมาแล้วเดอะฮาร์จอมพลังเสร็จแน่ตาดีดีกวาดทั้ง map นะครับกวาดทั้ง map เจ้าตัวเขียวครั้งนี้แหละนี่ฉันเขียวกว่า รัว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 กระสุนรัวกระสุนเฮ้ยจะเอาลูกใหญ่ไปลูกใหญ่ไปเฮ้ย โอ้โห ลุ้นสุดๆนะครับไซส์เปิด power ยังมีเงินเหลืออยู่เหลือ 1,600 เวลาไปเลยเตรียมพร้อมลุยเฟอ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 ดิเก็บให้หมดนะครับเอ้ยกล่องของขวัญฮึบฮึบเฮ้ยยังเก็บไม่ได้กล่องของขวัญมาปืนอันเบลเลอร์เลยปึ๊บเอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนปึ๊บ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  ฮึดฮึดดิปึ๊บระเบิดลูกใหญ่ระเบิดเข้ามาสิเข้ามาในปากฉันปึ๊บปืนฮึดฮึดฮึดอุ้ยได้ด้วยอันนี้ได้แล้ววืดฮึดฮึดเวลา3 วิ3 วิเท่านั้นทางนี้เฮ้ยเกิดใหม่ดีกว่าปึ๊บ เกิดใหม่ปึ๊บยังได้อยู่ปึ๊บกวาดทั้ง map กวาดทั้ง map ครับอ้าวเจ้าตัวเหลืองเดี๋ยวเราใช้ปืนยิงมันก่อนละกันไปลุยปืนยิงก่อนปึ๊บตามด้วยระเบิดยักษ์ปึ๊บดิระเบิดเขียวเอาไปปึ๊บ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 ทันไหมทันไหมทันไหม โอ้ทันด้วยเขาเบื่อเข้าไปซะตัวนี้ดีกว่า Wonder Woman อ๋อ speed แม่เหล็กเวลาปึ๊บแล้วก็อันนี้ timer แล้วก็400 timer แล้วก็ size power ปึ๊บเหลือเงิน 2,000 ได้อยู่ power ไป power size ปึ๊บไปตรงกลางเลยฟืบดีฟืบเก็บฐานก่อนเก็บฐานปึ๊บรอบๆเก็บฐานรอบๆเพื่อที่จะเอาระเบิดปึ๊บยังขยายไม่ได้เฮ้ยระเบิดได้แล้วระเบิดเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยอย่าอัดแน่น มาแล้ว Wonder Woman จอมเขมือบระเบิดโอ้โห ปึ๊บระเบิดยักษ์ระเบิดยักษ์ระเบิดยักษ์ปืนได้ยังปืนมาปืนได้แล้วปืนได้แล้วปึ๊บกลับระเบิดกลับระเบิดเดี๋ยวก่อนกลับระเบิดกลับระเบิดเอากลับบ้านก่อน <laughs> เดี๋ยวขอเกิดใหม่ก่อนนี่เกิดใหม่ได้ ปึ๊บกลับระเบิดกลับระเบิดปึ๊บชึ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 บนี่แหละเดี๋ยวเราวางกับระเบิดก่อนเอาละวางกับระเบิดยิงจึบจึบจึบระเบิดใหญ่ระเบิดเขียวปึ๊บตามด้วยดาวกระจายเอ้ยระเบิดเขียวก่อนปึ๊บทันไหมทันไหม ทันแล้ว เขาเบื่อตัวส้มฮึบ15 15ยังพออยู่ฮึบจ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 ึบมีปืนอีกไหมตรงนี้ฝั่งนี้อุ้ยยังมีดี power up power up ใช้ up หุยได้แล้วได้แล้วเจ้า The Hulk สู้เขา The Hulk ดีมาเลยปืบจะชนะตัวนี้ได้หรือไม่ไปปืบดีเอาไปเลยจบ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 เอาลูกใหญ่ไปกินก่อนฮึบตามด้วยลูกเล็กๆชืบดีเป็นยังไงล่ะฮ่าฮ่าข้าคือจอมโหด The Hulk ฮ่าฮ่า